สวัสดีครับ วันนี้ Gaming Gears Thailand เรานำ Lenovo Go Mouse Multi Device มาให้ดูกัน ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยอาจจะดูเป็นเมาส์ทรงธรรมดา แต่จะบอกว่าปุ่มที่เราเห็นแค่ 5 ปุ่ม จริงๆ สามารถทำงานได้ถึง 9 ฟังก์ชันด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์กันนะครับ ตัวเมาส์ของ Lenovo เนี่ยคือค่อนข้างที่จะเรียบหรูตามสไตล์เขาเลย ตัวปุ่มจะเป็นปุ่มคลุมด้วยยางนะครับ ด้านบนนะครับ ประกอบกันด้วย 4 ปุ่ม ก็คือคลิกซ้าย คลิกขวา ปุ่มฟังก์ชันตรงกลาง Scroll Button นะครับ ส่วนด้านข้างจะมีปุ่มฟังก์ชันเพิ่มมาอีกปุ่ม ด้านหลังก็จะมีปุ่มเปิดปิดกับปุ่ม pair Bluetooth นะครับ ส่วนดีไซน์เนี่ยด้านท้ายตามชื่อเลยเมาส์หนู ตัวนี้ก็จะเป็นหางโลโก้ Lenovo สีแดงนะครับ เรามาดูเรื่องดีไซน์เขาเนาะ การออกแบบก็สี graphite gray เนี่ยก็ดูมีราคานะครับ ซึ่งน้ำหนักเมาส์เนี่ย 75 กรัม ไม่เบาไปไม่หนักไป เดี๋ยวผมแกะข้างในให้ดูนะ นี่คือด้านในนะครับ หน้ากากเป็นระบบ magnet หรือเรียกว่า magnetic เนาะ ก็คือดึงออกมาได้เลย ในกล่องเราจะมี dongle อยู่ 1 อัน ซึ่งเป็น USB-C สำหรับ Wireless 2.4 ตัวนี้เป็นตัว Silent Mode ก็คือปุ่มไม่มีเสียง สำหรับคนที่รู้สึกว่าบางครั้งเราอยากชอบทำงานเงียบๆ เดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์แรกกันนะครับ ฟีเจอร์ตัวนี้อย่างชื่อรุ่นเขาเนาะ เป็น Wireless Multi Device หมายความว่าเป็นระบบไร้สายทั้งหมด แล้วก็ต่อได้หลาย device สิ่งที่เขาให้มาก็คือความง่ายในการเปลี่ยน device เขาจะมีปุ่มเปลี่ยน device อยู่ตรงกลางเลย สมมติว่าเรามีแท็บเล็ตแล้วก็มีโน้ตบุ๊กหรือมี PC เราทำงานในแท็บเล็ตเราก็เปลี่ยนเป็นแท็บเล็ตโดยการกด 1 ครั้งเขาก็จะวน สมมุติว่าเราต่อโน้ตบุ๊กเป็นชิ้นที่ 1 แท็บเล็ตเป็นชิ้นที่ 2 PC เป็นชิ้นที่ 3 เขาก็จะวนตามการต่อของการใช้งาน เราเพียงกดตรงกลางนะครับ ดังนั้นเมาส์ตัวนี้สามารถใช้ได้พร้อมกัน 3 device โอเค Wireless ที่ 2 ก็คือมีการชาร์จเป็นระบบ Wireless ก็คือ Qi Technology หรือ QI ถ้าสมมติว่ามีเครื่องชาร์จ Wireless ที่รองรับระบบ QI เราสามารถใช้เมาส์ Lenovo Go วางลงไปแล้วก็ชาร์จได้ ในการชาร์จ 1 ครั้งสามารถ standby การใช้งานได้ 3 เดือน Lenovo เนี่ยเป็นระบบ Blue Optical Sensor ซึ่งถามว่า Blue Optical Sensor ดียังไง เขาใช้ได้ทุกพื้นผิว คือปกติถ้าเราใช้บนกระจกอันนี้ตัวปัญหาเยอะเลย แต่ Blue Optical เนี่ยมันเป็นแสงสีฟ้าในการจับทิศทางสะท้อนกลับเข้ามาที่เซ็นเซอร์ภายในเมาส์ได้ดี ดังนั้นเนี่ยคนใช้งานก็จะไม่ต้องกังวลว่ามันจะกระตุก มันจะช้า มันจะไม่ลื่นนะครับ อันนี้เป็นเทคโนโลยีที่ผมมองว่าส่วนตัวผมชอบนะ ตัวนี้มันเกินกว่าเมาส์ทำงานไปนิดนึงอะ มันเป็นเมาส์ที่รองรับได้ 2,400 dpi ซึ่งปกติเนี่ยเมาส์ทำงานเนี่ย standard จะอยู่ที่ 800 dpi อันเนี้ยเป็นปุ่ม option สำหรับทำ optimize mouse ถามว่าฟังก์ชันดียังไง ปุ่มนี้จะอยู่ที่ข้อมือนิ้วโป้งพอดี ตรงนี้ เวลาที่เราใช้เนี่ย เราแค่กดมันค้างนะครับ กดมันค้างไว้ แล้วเราก็คลิกซ้ายคลิกขวานะครับ เราอยากจะให้ปุ่มแต่ละปุ่มที่มันมีอยู่บนข้างบนเนี่ยมาปุ่ม scroll ปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวา หรือว่าปุ่มเปลี่ยน device เนี่ย ให้มันมีคำสั่งการทำงานในแบบที่เราอยากให้มันเป็นได้ งั้นผมขอสรุปทั้งหมดเลยนะ ผมมองว่า Lenovo Go เขาทำมาค่อนข้างกว้างนะครับ หลายอาชีพใช้ได้ ก็คือไซส์มาตรฐานใช้คำนี้ ถ้าโจทย์นะ ว่าอยากจะซื้อเมาส์ตัวหนึ่งพอตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Gaming Gear Thailand เป็นกำลังใจให้เรานะครับ ขอบคุณครับ